การดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ห้า กับโรงเรียนโคกตูมวิทยา จุดเน้นที่ หนึ่ง นักเรียนดัง โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้จัดการสอนติว โอเน็ต เอ็น ที เพื่อให้นักเรียนมีผลการประเมินเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้า โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะและความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศที่สอง โรงเรียนมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆ นำอาสาสมัครมาสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถใช้ความคิดในระดับสูงได้ ทำให้ผู้เรียนรู้ เข้าใจ และใช้เทคโนโลยีค้นหาข้อมูลได้คล่อง ติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตได้ และสามารถสร้างชิ้นงานโดยใช้เทคโนโลยี การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม เป็นสมาชิกที่เข้มแข็งของประชาคมอาเซียน และประชาคมโลก ให้ผู้เรียนมีทักษะการดำรงชีวิต ทักษะด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนก้าวสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างภาคภูมิ จุดเน้นที่สอง บุคลากรดี ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และบริหารจัดการแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความสามารถในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ กำหนดทิศทางของการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาและชุมชนได้อย่างดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการกระตุ้นครูและบุคลากรให้ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานของโรงเรียนต่อสาธารณชน มีการบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและพัฒนาครูให้สามารถใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร สนับสนุนให้ครูสามารถใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารและจัดการเรียนรู้ รวมถึงการส่งเสริมให้ครูมีผลงานวิจัยในชั้นเรียน โครงงาน สื่อ และนวัตกรรม จุดเน้นที่ สาม องค์กรเด่น โรงเรียนมีการบริหารจัดการตามแนวการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ มีการนำองค์การ วางแผนเชิงยุทธศาสตร์ แผนงาน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้มาตรฐาน สถานศึกษา พัฒนา จัด และใช้แหล่งเรียนรู้ให้มีคุณภาพต่อการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน พัฒนาให้นักเรียนมีจิตอาสา และพัฒนาให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประชาคมอาเซียน และจัดให้มีการพัฒนาประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับท้องถิ่น โดยการเชิญวิทยากรท้องถิ่น หน่วยงาน และองค์กรต่างๆมาให้ความรู้แก่ผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนาด้านกายภาพ ให้มีความสะอาด เรียบร้อย ร่มรื่น มีความสวยงาม และปลอดภัย คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนโคกตูมวิทยา มีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข